สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นดูไบนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตต้นกระท่อมต้นนี้นะครับ อ่าผมจะให้จะพามาชมข้อตานะครับ ข้อตาที่กิ่งแก่แล้วนะครับ อ่าใบจะประมาณไหนนะครับ ใบจะแก่ไหมนะครับ หลายคนสงสัยกันนะครับ ก็ใบแก่แล้วนะครับ กิ่งก็เริ่มสีเทาแล้วครับ เนี่ยครับ กิ่งก็ออกเทานะครับ ใบแก่นะครับ เนี่ยครับ กรอบมากเลยครับเนี่ย นี่ครับแก่นะครับ ผมต้มกินดูแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ลองลองหมดเกือบหมดทุกต้นแล้วนะครับ อันนี้สามเดือนกว่าแล้ว ใบแก่ดีนะเพื่อนๆ นี่ครับ กรอบเลยนะครับเนี่ยครับ กรอบนะครับ นี่เป็นหางกั้งนะ เนี่ยครับข้อตา แตกกิ่งดีนะครับ สุดยอดเลยนะครับเนี่ยครับ แตกดีแล้วนะ แตกยอดดีแล้วนะครับ ข้อตา สุดเลยนะเพื่อนๆ นี่ครับ ข้อตานะครับ คือแตกยอดแล้วนะครับ แตกกิ่งดีแล้วนะ นี่ก็แตกวันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมเสียบไว้อย่างเงี้ยนะ ก็ติดดีแล้วครับใช้ได้นะครับ นี่เราจะเป็นเสียบข้าง ใบไม่ค่อยใหญ่นะเพื่อนมันไม่ค่อยสมบูรณ์ ตอนนี้ก็เหมือนจะเดินดีแล้วเนี่ย แล้วก็สมบูรณ์นะครับ นี่เป็นโพทองนะ โพทอง ก็มาอัปเดตให้เพื่อนชมเท่านี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นยอดเน่านะครับ ก็ได้เดินดีแล้วนะ ก็แตก แตกมาใหม่งามแล้วนะ นี่ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ยอดนงยอดเน่าเดี๋ยวก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับ นี่หนอนกินนะเพื่อน เริ่มแตกแล้ว นี่เป็นหางกั้ง ชุดนี้เขาให้มานะ ผมก็ไม่รู้สายพันธุ์ว่า มันใบใหญ่หรือใบเล็กนะ ต้นนี้เหมือน ยอดนี่เหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์นะเพื่อน ดูครับ งั้นก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ